สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็เป็นรายการที่จะรีวิวหนังที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมก็จะไปดูและมารีวิวให้เพื่อนๆฟังครับ ส่วนหนังในคราวนี้นะครับ แนะนำมาโดยคุณคิมจุงนะครับ บอกว่าอยากให้พี่รีวิวจับคนมาทำตะขาบหน่อยครับ ขอบคุณครับผม ซึ่งผมก็จะรีวิวเรื่อง human centipede นะครับ จับคนมาทำตะขาบนะครับ ก็คือ หนังเรื่องเนี้ยผมก็เคยดูแล้วนะครับ เคยดูนานแล้ว ดูทั้งภาค1ภาค2เลย แต่ผมจะรีวิวภาค1แล้วกัน ก็คือเริ่มเรื่องเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับผู้หญิง2คนที่เป็นนางเอกเนี่ย ก็เหมือนแบบจะไปเที่ยวกัน แล้วแบบก็ขับรถแล้วก็แบบเสือกหลง ยางแบน แล้วก็ฝนตกอีก คือแม่งสถานการณ์อะไรต่างๆ นี่คือมึงแบบว่า คือประเคนมาเพื่อให้มึงต้องไปหลบบ้านใครสักบ้านนึงอ่ะ แล้วแบบสุดท้ายก็ไปหลบบ้านไอ้หมอโรคจิตเนี่ย ซึ่งเป็นคือไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันจะเป็นหมอศัลยกรรมโรคจิตที่แบบว่า มีความคิดที่อยากจะแบบเอาคนมาต่อกันเป็นตะขาบอ่ะ ก็คือเหมือนประมาณว่าเอาปากเนี่ยไปต่อกับรูตูดคนข้างหน้า แล้วก็เอาตูดคนกลางเนี่ยไปต่อกับปาก คนที่3ก็อย่างว่าคือนางเอก2คนเนี่ยก็โดนจับมา เพื่อ มาต่อกันเป็นตะขาบ ซึ่งไอ้คนแรกเนี่ยเสือกเป็นคนญี่ปุ่น เป็นผู้ชายญี่ปุ่น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแม่งหนังแบบไบแอดคนเอเชียป่าวะแบบทำไมต้องให้แบบคนญี่ปุ่นแม่งแบบว่ามาเป็นคนหน้าอะไรเงี้ย แต่มันก็มีความเป็นไปได้ว่า ให้คนเอเชียเป็นคนหน้าเนี่ยและยิ่งเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยที่ไม่ค่อย ไม่แบบเป็นชาตินิยมที่ ไม่ค่อยแบบอยากจะศึกษาภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็คือเวลาแบบเหมือนจะขอความช่วยเหลือเนี่ย มันก็จะพูดอังกฤษไม่ได้ มันจะ help me อะไรไม่ได้ ก็จะพูดภาษาญี่ปุ่น ซึ่งคนแม่งก็แบบ คนฝรั่งมันก็จะไม่เข้าใจอ่ะ ซึ่งตะขาบเนี่ยมันจะประกอบในหนังเนี่ยมันจะประกอบด้วย3คนก็คือ หัวเนี่ยก็คือเป็นคนเอเชีย แล้วก็ตรงกลาง กับคนสุดท้ายเนี่ยที่เป็นตูดเนี่ยก็คือเป็น2นางเอก ก็การทดลองก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือการเป็นตะขาบจนได้ ก็คือมันก็จะเหมือนประมาณว่าแบบ เย็บแบบรูขี้อ่ะรูลำไส้ไปต่อกับปาก แล้วให้แบบไปขี้คนสุดท้าย แบบไปขี้ออกแบบ คนสุดท้ายคนที่3อ่ะ ซึ่งมันก็มีความเป็นอิงวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ แบบไม่ได้แบบคิดว่ามึงจะทำก็ทำได้เลยนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของแบบการเย็บที่อาจจะ เป็นไปได้ยากในทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าเรื่องการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องการที่แบบ คือไม่ใช่ว่ามึงจะกินแล้วมันจะง่ายๆอ่ะ มันเป็นคือมันมีการที่แบบสมมุติมึง กินแล้วแบบมันขี้มามันก็แบบมันก็มีเล็ดออกมาตามเป็นรอยเย็บอะไรเงี้ยคือมันไม่มีทางที่จะแนบสนิทได้อะนึกออกปะคือคนเราเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาเอาตูดมาตอกปากคนอื่นอะ มันก็กลายมามีขี้เล็ดมันแบบแต่มันก็ทุเรศทุเรศหน่อยอะ คือหนังเนี่ยมันไม่ได้อารมณ์ว่าแบบเห็นฉาก แหวะแหวะหรือว่าแบบเลือดสาดกระจายอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็เป็นหนังไอเดียนึงที่เป็นแบบว่าจิตๆนะ ถ้าไปเทียบความจิตหรือว่าสยองอะไรเงี้ยมันไปเทียบพวกแบบที่ผมเคยรีวิวเรื่องแบบมาร์ตี้หรือว่าเรื่อง เซอร์เป็นฟิล์มอะไรไม่ได้นะอันนั้นมันจะแบบสยองเห็นเลือดเห็นอะไรเยอะกว่าหดหู่ใจกว่าแต่นี้มันจะแบบที่ว่าหนังมันโรคจิตเนี่ยมันอาจจะเป็นโรคจิตด้วยตัวหมอตัวร้ายมากกว่าแต่ตัวหนังมันก็ไม่ได้ผมว่ามันก็ไม่ได้เสื่อมขนาดนั้นน่ะ ผมว่ามันก็เป็นแค่ไอเดียมากกว่าที่แบบว่าเฮ้ยเอาคนมาทำเป็นตะขาบอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างภาค2เนี่ย เอาคนมาทำเป็นตะขาบแบบเยอะมากคือประมาณเป็นร้อยอ่ะก็คือจับนักโทษมาทำเป็นตะขาบแล้วแบบเรียงกันน่ะแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าจบมันจบยังไงนะ แต่เคยดูมานานแล้วอะสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมให้ 6.5 คะแนน เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสนุกอะไรมากแต่มันเป็นหนังที่แบบเป็นไอเดียมากกว่าที่ว่าเอ้ยลอง จับคนมาทำเป็นตะขาบอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าผมจะให้คะแนนเยอะกว่านี้นะถ้ามันมีความเป็นเหมือนแบบ หลักวิทยาศาสตร์อะไรเข้ามามากกว่านี้หน่อยอ่ะ แต่นี้มันเหมือนแบบมันก็ไม่ได้มีอิงวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์อะไรมากไง มันก็เหมือนแค่มาศัลยกรรมมั่วๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ มันเลยแบบเรายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกดีสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าจะช่วยกดติดตามข้างบนนี้นะครับผมหรือจะกลับไปดูรีวิวหนัง หรือว่าทำอะไรสนุกๆได้ที่ตรงนี้เลยครับมี playlist นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ